ตาย
รั้วขาวมีรั้วขาวมี
นี่ไง
ไอ้หน้า
รอดปะ รอด
ฮะ
ในบ้านปิงตัวนึงครับ
ตายตัว
เจ็บหนึ่ง
โอ้ย ก็ขอโล่เล่นหน่อยนะ
ด้านหน้าอุทัยหนึ่ง อะไรเจ็บ
ในบ้านสปริงมีนะใครอ่ะ
เล็กตัวหนึ่งข้างเล็กตัวหนึ่งข้างเล็กเจ็บไหวอยู่ไหวอยู่
ในบ้านปิงไม่มีเหรอพี่
จะมาเป็นเคลียร์นะบ้าน โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงหน้าบ้านปิงตัวนึงพี่ซ้ายมือ
กูโดนว่ะ
ซ้ายอยู่ซ้าย
ตำรวจมาแล้วนะพี่
เฮ้ยหน้าชาร์จแล้วพี่หน้าบ้านปิง
กูอยู่หลังบ้านอยู่นะตอนเนี้ย
หน้าปิงเจ็บหน้าปิงเจ็บพี่มากเจ็บ
ไปหนึ่ง
ในเลสวิ่งเข้า ตาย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 โพตาย ตายตัวตายตัวตายตัว
สวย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 
เฮ้ยมันนั้น
มาแล้วนะพี่
เฮ้ยแต่ผมตัดได้เยอะนะพี่อาร์เอ็นอ่ะผมตัดไป4ตัว
กูเก็บยามาเล่นนะ
มาแล้ว
แต่แม่ยาหมด
เราเข้า2ชั้นปะล่ะพี่ใครเกิดผมอะ ก็จะมี เลยเก็บเล่นก่อนเลยเก็บเล่น
ต้องเข้าบ้านวะ ชิบหายแล้ว
บ้านดำมี
โหแม่งไม่ดินไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยต้องเล่น
ไอหนึ่ง
เราช่วยอยู่อย่าปาดเยอะนะ
บ้านดำก่อนได้ปะ รอแป๊บรอแป๊บรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ตายตัว ตายตัวตายตัวตายตัว
สวยสวย
กูยังอยู่นะเว้ย
ปิงตายปะ
มันตาย
กูยังอยู่กูยังอยู่ช่วยหน่อย ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยตายเยอะตายเยอะ ตายตัว ตายตัวไอ้เหี้ยหมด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 
สวย
สวยสวย
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ของมาเลยของมาเลยเพื่อน
ตัวยังไงเนี่ยพี่
บ้านปิงตัวนึงบ้านปิงตัวนึง
โหเหี้ยกูจะ
โอ้ยดักยืนรุ่นด้วยว่ะ
ไอ้เพื่อนเรามายังอ่ะมาได้ปะ
บ้านปิงมีตัวหนึ่งนะระวังนะนอกบ้าน
โอ้โหเหี้ยหลายตัว
ชาร์จได้ป่ะบ้าน
เอาไงเอาไง
นี่ของใครเนี่ย
ให้กลัวเอาไงต่อ
ดิเลยพี่
ตายตายตายหน้ามาตาย มาบ้านปิงนี่มาบ้านปิงนี่ดันมาได้ไหม
แล้วมันจะตายแล้ว
ฮัลโหลดันมาบ้านปิงได้เปล่า
ดันไปแล้วดันไปแล้วดันไปแล้ว
เพื่อนเราดันมาเคลียร์ของหน่อยไอมาอยู่นี่ไอมาอยู่ที่กูกูดรอปให้แล้วกูดรอปให้แล้วกูดรอปให้แล้ว มาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
ไอ้ไม้ของใครครับ
ออกมากันรอบบ้านหน่อยดิถ้าเราเคลียร์
ของพี่อัศวินเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไหนพี่ถึงยังผมเล่นรอนะ ผมเล่นรอนะ
ใค รไม่มีอะไรบอกนะเว้ย
มันชิดในบ้านสปริง
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
ไม่ดิดนะผมไม่ดิดนะผมไม่ดิดนะผมเล่นนะตีหน่อยตั้งตีหน่อยเลข6เลข5เลข5ผมไม่ดิดนะผมไม่ดิดนะผมไม่ดิดนะผมเล่นนะผมใส่กลุ่มนะ
เอ้ยใครไม่ดิดกูทิ้งเด็กให้กูทิ้งเด็กให้ซีแม็กด้วย
ผมไม่ดิดผมใส่
เดี๋ยวกูทิ้งให้หมดเลย ซีแม็กก็ดีก็กูดีนะ
มาแล้วมาแล้วหน้าบ้านเต็มเลย โอเคล็อกหลังบ้าน
สี่ตัวสี่ตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อย่าบังอย่าบังอย่าบังผมไม่
อีก3ตัวหลังบ้านปิง